สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
เรื่องนี้นะคะเป็นพอดีเมื่อกี้มันเหมือนกับแบบติดพันมาจากบาหลีไง
อ่าอ่าอ่า
เรื่องนี้เขาตั้งชื่อมาว่าเจอผีที่บาหลี
เฮ้ยอินโดนีเซีย
อืม
ครับ
ขออนุญาตตั้งชื่อผู้ที่ส่งมาเองนะคะ
ไอ้ยบาหลีอินโดนีเซียมันที่เดียวกันป่ะ
ไม่รู้
ใช่ป่ะเอาใช่ใช่ไหมเออบางทีก็งงไงเออโทษโทษโทษอ่ะต่อต่อต่อเชิญเชิญ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องสั้นๆนะคะโดยที่เขาอ่ะไม่ได้ไม่ได้อยู่รอให้หลอกซ้ำด้วย
ครับ
เก็บกระเป๋าแล้วโกยเลยจ้า
เฮ้ย
เออเขาใส่แคปชั่นมาอย่างนี้เลยนะ
อืมอืม
หนูขออนุญาตเรียกเขาว่าคุณพุทธนะคะ
ได้ครับ
คือวันนั้นนะคะคุณพุทธเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวบาหลีคนเดียว
ครับ
แล้วเขาก็ได้ไปค้างคืนในที่ที่พักแห่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นโรงแรมวิวเป็นท้องนาค่ะ
ครับ
สวยงามมากแล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนช่วงบ่ายๆเองนะคะ
อืม
ที่พักเนี่ยมันเป็นวิลล่าสองชั้นคุณพุทธเนี่ยเขาพักห้องที่อยู่ชั้นสองค่ะ
ครับ
และซึ่งห้องที่เนี่ยเขาจะมีแต่ king size ที่เป็นเตียงเดี่ยวอะเท่านั้น
เตียงใหญ่
ใช่
อืม
ตอนไปถึงอะค่ะมันเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายๆ
ครับ
ด้วยความที่เขาเดินทางมาเนี่ยมันก็ง่วงก็เพลียไงเขาก็เลยกะว่าเดี๋ยวเขาขอนอนสักงีบแล้วกัน
อืม
ซึ่งก่อนนอนค่ะเขามีการบอกกล่าวเจ้าที่หรือว่าอะไรในห้องตามปกติแล้วนะ
ครับ
มันเหมือนเป็นเคล็ดลับของการนอนคนเดียวในต่างถิ่นนะคะเขาพูดไปว่ามาเที่ยวนะครับขอนอนที่นี่สักสองคืนนะ
อืม อืม
แต่ด้วยความที่ที่นอนอะค่ะมันขยับไม่ได้เพราะว่าเตียงอะมันเป็นเตียงแบบเตียงที่ใหญ่อลังการแล้วก็เครื่องใช้เนี่ยมันหนักมาก
ครับ
เป็นแบบมีสี่เสาที่เป็นมุมแล้วก็มีมุมมีมุ้งคลุมเตียงอีกทีนะ
อ่า สไตล์บาหลีอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
วันนั้นเนี่ยคุณพุทธเขาก็ปีนขึ้นไปนอนที่มุมซ้ายของเตียง
เดี๋ยวนะเขาพูดเป็นภาษาไทยเหรอ
ใช่
โอ้ครับ
ค่ะ
อืม
เขาเป็นคนไทย
อืมอืม
อืมเขาปีนขึ้นไปนอนที่มุมซ้ายของเตียงค่ะ
ครับ
แล้วก็ผล็อยหลับไปเพราะความเหนื่อย
อ่า
สักพักเนี่ยเขาบอกเขาต้องสะดุ้งตื่นเพราะว่ามันเหมือนเตียงเตียงมันขยับที่มุมด้านขวาค่ะพี่
อ่า อ่า
ทั้งทางที่เตียงมันหนักมากเลยนะ
ครับ
เออตอนนั้นเนี่ยเขาพยายามจะลืมตาค่ะแต่ลืมตาได้แบบรีรีอะพี่ไม่เต็มตา
อืม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เพ่งตามองแต่มันก็เห็นแค่นิดเดียวค่ะ
ครับ
เขาเพ่งไปเขาเห็นเป็นผู้ชายฝรั่งกับผู้หญิงเอเชีย
อืม
กำลังเอามือเท้าตรงขอบเตียง
ครับ
แล้วก็ก้มมองดูคุณพุทธค่ะ
อ่า
ตาต่อตาประสานกันทั้งคู่มองหน้ากัน
ครับ
แล้วเขาก็ส่ายหน้า คือฝรั่งกับหญิงเอเชียน่ะเขามองหน้ากันแล้วเขาก็ส่ายหน้า
อืม
แล้วก็อยู่ดีๆก็ล้มตัวลงนอนที่ข้างเตียงทางขวาเลยค่ะ
อืม
อืมคุณพุทธเนี่ยพยายามขืนตัวจะลุกขึ้นให้ได้เขาพยายามดิ้นจนหลุดค่ะ
ครับ
พอลุกขึ้นมาได้เขาก็ค่อยๆชะเง้อไปมองข้างเตียงทางด้านขวา
อืม
ปรากฏว่าสองคนนั้นหายไปแล้ว
อืม
แต่แค่นี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่อยู่แล้วนะเขารีบลุกออกจากเตียงแล้วก็ออกจากที่พักไปหาที่พักแบบเป็นห้องพักรวมอะค่ะ
ครับ
เพื่ออาศัยพักผ่อนในคืนนั้นเลย โดยที่เขาเอาแค่กระเป๋าตังค์กับมือถือไป
อืม
จนพอเช้าอีกวันหนึ่งเขาถึงเข้ามาเก็บของเพื่อเช็คเอาท์ค่ะ
ครับ
พนักงานเนี่ยก็ยังงงนะว่าทำไมเขารีบออกเพราะเขาจองมาสองสามคืนไง
อืม
เขาเลยต้องแกล้งบอกไปว่าเขาเปลี่ยนแผนจะไปนอนที่เมืองอื่น
ครับ
แต่พนักงานก็แปลกนะ เขาก็ไม่ได้เก็บเงินทั้งหมดทุกคืนเพราะเขาก็เหมือนกับเก็บแค่คืนเดียวที่คุณพุทธอยู่แต่เขาก็ไม่อยู่
อืม อืม ครับ
อืมเรื่องก็มีเท่านี้ค่ะ
ที่เจอเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
ผมว่า ถ้าตรงนั้นมีผีมีวิญญาณอยู่จริงๆอ่ะ
อืม
เขาฟังไม่รู้เรื่อง
ก็ก็ผีถึงมองหน้ากันไงแล้วก็ส่ายหัว
เออ เออ
อืม
ก็ถือก็มองก็ก็นอนก็ล้มลงตัวลงนอนเลยเนี่ยเป็นเหตุที่ที่ทำให้เขาอาจจะต้องเจอผมถึงถามว่าพูดภาษาไทยเหรอ
อืม
คือ
ตอนที่เขาขอนอนใช่ไหม
อืม
อืมเขาพูดภาษาไทย
คือไอ้ ไอ้เหตุการณ์ลักษณะการไปนอนต่างที่ต่างถิ่นและยิ่งเป็นต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไปเราเราต้องไปนอน
ค่ะ
พักค้างอ้างแรมอ่ะ
อืม
เออมันก็ถ้าสมมุติว่าอย่างผมไปเนี่ยผมโง่ภาษาเลยผมไม่ได้เลยภาษาอังกฤษ
อืม อืม
อ่าได้ yes no okay thank you อะได้แต่ถ้าเกิดไปนอนอย่างเงี้ยแล้วผมจะต้องไปบอกเขาอ่ะ
อืม
ต้องทำยังไงวะ
บอกอย่างนี้พี่เวลาพี่แบบไปจะเข้าห้องนอนใช่ป่ะ
อ่า อ่า
ก่อนที่เราจะเข้าห้องเหมือนเวลาเรากำลังจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปไหนมาเราจะบอกคนไม่ให้ตาม
อ่า อ่า
อย่างถ้าเราไปต่างประเทศอเมริกาอังกฤษ เราก่อนขึ้นรถเราก็บอกว่า welcome แล้วเราก็ขึ้นรถ
อืม เออ
ไปประตู
กูเดี๋ยวนี้ใช้ Google Translate อย่าไปเชื่อมันนะคุณผู้ชมผู้ฟัง
เหมือนเนี่ยหนูไปที่เมื่อวานเมื่อวานหนูไปร้านขายของมือสองญี่ปุ่นมา
อืม เออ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 
หนูไปได้กำไลมาอันหนึ่งซึ่งหนูชอบมากเลยนะแต่ข้างในมันมีเขียนชื่อไว้
อ่าแล้วเป็นชื่อเขามีคนบอกเป็นชื่อแมวเนี่ย
หนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นแมวหรือจะเป็นอะไรคือถ้าต่อให้เป็นเด็กหรือจะมีอะไรหนูก็ไม่กลัวเพราะว่า
เออ เออ
หนูมีเคล็ดว่าก่อนขึ้นรถเราจะไม่เรียกคนมั่วซั่ว
เออ อ่า
หนูก็เลยพูดว่า อิราไซมาเซ
เออยินดีต้อนรับ
<laughs> ยินดีต้อนรับ
เออไม่เรียกคนมั่วซั่วเลย
ไม่เรียก
เออ
<laughs> เรียกแต่ญี่ปุ่น
ขอให้สมพรปาก
ไม่เป็นไรหนูฝากไว้ที่นี่แล้ว
เออ อ่ะ เอ้ยวันนี้กี่เรื่องเนี่ย
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่พักเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดานะนี่นี่ไงนี่ยอด
เออ
เชิญฮะเรื่องที่พักต่อมา
เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณยงนะคะ
อืม
คุณยงบอกว่าเขาได้ไปนอนที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจะอยู่ตรงทางขึ้นดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่ะ
อืม
เขาไปกับเพื่อนอีกสิบคน
ครับ
ซึ่งเขาก็แบ่งห้องพักกันอยู่ห้องละห้าคน
อืม
วันนั้นเนี่ยเขาทำกิจกรรมปกติก็คือปิ้งย่างอะพี่ หมูกระทะแล้วก็ร้องคาราโอเกะกัน
ครับ
ก่อนที่จะเริ่มค่ะคุณยงเนี่ย เขาก็เหมือนรู้วิธีพิธีนะเวลาที่จะไปต่างจังหวัด
อืม
เขาก็เอาอาหารและน้ำแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆเอาไปวางที่ใต้ต้นไม้หลังที่พักค่ะ
ครับ อ่า
อืม ซึ่งต้นไม้นั้นนะมันจะติดอยู่กับหน้าต่างห้องที่พักพอดี
ครับ
ระหว่างที่เขากำลังยกมือถวายเครื่องเซ่นให้เจ้าที่ค่ะ คุณยงรู้สึกว่า มันมีใครกำลังมองอยู่
อืม
เขาก็เลยเงยหน้าขึ้นมอง
อืม
แต่สิ่งที่เขาเห็นมันก็คือแค่ต้นยาง
อืม
ที่มีลำตัวสูงมาก
ครับ
แล้วก็ความกว้างเนี่ยประมาณสามคนโอบ
ลำตัวหรือลำต้นเออ
ลำต้น คุณ เนี่ยคุณยงเขาก็สะดุ้งเลยเพราะว่าใจเขานึกถึงเปรตขึ้นมาเพราะมันยาวมาก
ครับ อืม อืมอืม
แต่เขาก็พยายามทำเฉยค่ะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาคิดมากไปเองแหละ
ครับ
วันนั้นเนี่ยคุณยงกับเพื่อนก็ปาร์ตี้กันไปจนถึงเวลาประมาณตีหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วเขาก็แยกย้ายกันเข้านอน หลังจากนอนไปได้สักพักเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าเขาได้ยินเสียงวีดแหลมๆดังมาทางหัวนอน
อืม ครับ
คุณยงเขาก็สงสัยเขาก็เลยตื่นขึ้นมามองไปที่หน้าต่าง
อืม
เดินไปแง้มผ้าม่านดู
ครับ
พอเห็นอะไรบางอย่างที่นอกห้องค่ะเขาสะดุ้งสุดตัวเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาเห็นเปรตตัวสูงเท่าต้นยางที่เห็นตอนเย็นนั่นนะคะ
เออเออ
มันกำลังค่อยๆยืนขึ้น
ครับ
แล้วค่อยๆก้มหัวลงมาตรงหน้าต่างที่นอนมามองคุณยงพอดี
อืม ครับ
คุณยงรีบปิดผ้าม่านแล้วก็นั่งลงหลับตาสงบสติแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาค่ะ
อืม อืม
จากนั้นเนี่ยเสียงวีดก็ค่อยๆหายไป
อืม
แล้วความรู้สึกที่ว่ามีใครกำลังก้มมองก็หายไปเหมือนกัน
ครับ
แต่เขาก็ยังไม่กล้าหันไปเปิดผ้าม่านมองนะคะ
อืม
แล้วเขาก็คลุมโปงจนเช้า แต่ประเด็นก็คือคุณยงบอกว่าภาพมันชัดซะขนาดที่ว่าเขาจำหน้าตาของเปรตตัวนั้นได้ชัดเจนไม่มีวันลืม
อืม ครับ
อืม
เปรตป่ะ
เปรตแหละ
คือเห็นตอนแรกนึกว่าเป็น
ต้นยางเฉยๆ
ก็เป็นต้นย่นยางแหละแต่สักพักหนึ่งมีคู่
อืม มีคู่
อ่าเปรต
ขาคู่
อ่า
ค่ะ
นะฮะ ผ่านไปสองเรื่อง
ค่ะ
หมดยังเนี่ย
มีเรื่อง
เฮ้ย
ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องเช่ามาอีก
เฮ้ย
วันนี้เป็นรวมห้อง
วันนี้รวมมิตรที่พักอะไรพวกนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จึ้งจริงๆ
จะให้หนูแผ่แม่เบี้ยเลยไหม
<laughs> เชิญ
<laughs> เรื่องนี้จากคุณยุ่งนะคะ
อืม
คุณยุ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำงานที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
แล้วเขาก็มีห้องพักที่เขาเช่าอยู่แถวลาดกระบังค่ะ
อืม
โดยตึกห้องพักเนี่ยจะอยู่ใกล้กับทางรถไฟ และข้างๆตึกก็จะเป็นพื้นที่รกร้างค่ะพี่
ครับ
หลังเลิกงานกะดึกวันหนึ่งคุณยุ่งเนี่ยเขากลับถึงห้องพักเขาก็อาบน้ำเข้านอนตามปกติ
อืม
แต่คืนนั้นเนี่ยตอนที่เขานอนอยู่ เขารู้สึกเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ
ครับ
น่าจะประมาณตีหนึ่งนะ เพราะว่า ตรงนั้นเนี่ยรถไฟจะผ่านหลังหอพักเขาเวลาประมาณนี้ทุกคืน
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณยุ่งได้ยินเสียงขบวนรถไฟมันค่อยๆดังเข้ามาใกล้ๆละ
ครับ
แต่สักพักอะพี่เสียงรถไฟอะมันไม่ผ่านห้องไง
อืม
มันกลับหายไป
เฮ้ย
แล้วเปลี่ยนจากเสียงรถไฟเป็นเสียงหมาหอนแทน
เฮ้ย
เออ แล้วก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมา
อ่า
เสียงผู้หญิงคนนี้เนี่ยกำลังเรียกใครบางคนอยู่ที่หน้าต่างห้อง
ครับ
เสียงมาดังมาจากตรงบริเวณแถวพื้นที่รกร้างข้างตึกอะค่ะ
อืม
มันดังว่า พี่ พี่
เออ
มารับหนูหน่อย
ครับ
พี่ มาหาหนูหน่อย
อืม
เสียงเป็นอย่างนี้เลยนะ
เออ
คุณยุ่งก็สงสัยก็เลยลุกขึ้นมาชะโงกดูที่หน้าต่างค่ะ
ครับ
เห็นนะ เห็นเป็นผู้หญิงชุดขาว
อืม
ชุดเหมือนชุดเจ้าสาวเลยค่ะ
ครับ
กำลังยืนหน้าซีด เงยหน้ามาทางคุณยุ่ง
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกกลัวมาก เขาขนลุกไปทั้งตัวเลยค่ะ
อ่า
ตัวเย็นสั่นไปหมดเลย คุณยุ่งก็เลยรีบไปหยิบผ้า ผ้ายันเสือยิ้ม
อ่า
รุ่นเสาห้า ที่อยู่บนหัวเตียงอะค่ะ ตรงที่นอนเขาเอาผ้ายันอันนั้นอะมาห่มที่ตัวเลยนะ
อ่า
หลังจากนั้นสักพักเสียงผู้หญิงก็หายไป
ครับ
แล้วเสียงรถไฟขบวนสุดท้ายก็ดังผ่านไปจนสุดขบวนค่ะ
อืม
อืม
แต่ไม่รู้อะไม่รู้ประวัติความเป็นมานะ
ไม่รู้
เออแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดเหมือนเจ้าสาว
ชุดเหมือนเจ้าสาว อืม
ยืนให้บอกว่าให้มารับหน่อย
ใช่
อ่าแล้วก็จบด้วยเพลง แม่ผ่อง
เสี ยงรถด่วน
ขบวนสุดท้าย <laughs> แบงค์บอกไม่ได้แบงค์บอกไม่ได้แบงค์บอกว่าเนี่ยเล่าเรื่องผีอยู่
ไม่ทันอันนี้ไม่ทัน
เล่าเรื่องผีอยู่เออ หมดยัง
อันนี้ ยังเรื่องพักจากที่พักมีอีก
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ตกใจหูหลุดเลยอ่ะ
สภาพ
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มาก
ควรเปลี่ยนนะพี่หูฟังอะ
อ่า มาต่อ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณนาวค่ะ
อืม
เหตุเกิดเมื่อช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ครับ
คุณนาวกับแฟนนะคะเพิ่งตัดสินใจคบกันได้ไม่นาน
อืม
เขาก็อยากจะไปเที่ยวพักผ่อนกันเนาะที่ทะเลในช่วงวันหยุดยาว เขาสองคนก็ตัดสินใจไปเที่ยวส่วนตัวกันสักสองวันค่ะ
อืม
แล้วอีกสี่วันที่เหลือเนี่ยค่อยกลับไปหาพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด
ครับ
หลังจากนัดหมายกันเรียบร้อยเนี่ยพอถึงวันทำงานก่อนจะหยุด หลังเลิกงานห้าโมงเย็นเขาก็นั่งรถเมล์สายหนึ่งจากแถวสะพานกรุงธนซังฮีเนาะ
อืม อืม
ไปสายใต้ปิ่นเกล้าเพื่อไปขึ้นรถไปทะเลค่ะ
ครับ
ซึ่งการที่ไม่ได้เตรียมแผนการเดินทางไว้ล่วงหน้าเนี่ยพอไปถึงสายใต้มันก็ช้าไงเพราะว่ารถมันติดนะแถวนั้นน่ะ
อืม ครับ
ทำให้รถทัวร์ที่จะไปก็ต้องรอคิวนานเขาทั้งสองคนก็เลยเปลี่ยนใจว่าเปลี่ยนไปนั่งรถตู้แล้วกันนะ
อืม
ซึ่งวันนั้นเนี่ยรถออกสองทุ่มจนถึงบางแสนก็ห้าทุ่ม
ครับ
ด้วยความที่อีกแล้วค่ะไม่ได้จองที่พักไว้
อืม
ก็เลยต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยแถวท่ารถริมหาดเพื่อที่จะตระเวนหาที่พัก
ครับ
เขาบอกเขาเข้าไปสอบถามห้าที่เลยนะก็ไม่มีที่ไหนว่างเลย
อืม
จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนค่ะเขาไปเจอที่พักที่หนึ่ง
ครับ
บอกว่ามีว่างหนึ่งห้อง
อืม
สุดท้าย
สุดท้าย
ตามสไตล์
อื้อฮือ
คุณนาดีใจอ่ะพี่เพราะว่าเหนื่อยมากเดินทางมาไกลแล้วก็หาที่พักนานมาก
ครับ
พอจ่ายเงินเสร็จเนี่ยเข้าที่พักปุ๊บวางของเรียบร้อยคุณนาวขอตัวไปอาบน้ำค่ะ
อืม
ส่วนแฟนเนี่ยก็ไปนอนพักอยู่ที่เตียง
ครับ
พอคุณนาวเข้าไปเตรียมที่จะอาบน้ำปุ๊บแต่ปรากฏว่าในห้องน้ำอะค่ะราวแขวนเสื้อผ้ามันเสีย
อืม
ทำให้เขาไม่มีที่จะแขวนเขาก็เลยตะโกนเรียกแฟนว่าช่วยเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วก็หยิบไม้แขวนให้หน่อย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีเสียงอะไรตอบรับกลับมาเลยนะ
ครับ
แต่แป๊บหนึ่งก็มีไม้แขวนเสื้อยื่นออกมาจากนอกห้อง
อา
คุณนาวก็เลยยื่นมือไปรับค่ะแล้วก็รีบอาบน้ำ
ครับ
ผู้หญิงมันก็อาบน้ำนานอยู่แล้วแหละพออาบเสร็จออกมาปุ๊บเขาก็เห็นที่เตียงเนี่ยแฟนเขานอนอยู่
อืม
แต่ไฟในห้องมันก็สลัวไปแล้วค่ะ
ครับ
คุณนาวอ่ะไม่อยากคิดมากเพราะว่าเขาจำเป็นต้องพักเขาก็เลยเดินไปเรียกแฟนปรากฏว่าปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
อืม
เขาก็เลยคิดว่าคงเพลียแหละคุณนาวก็เลยลงไปนอนข้างๆแฟนค่ะแล้วก็ปิดไฟ
ครับ
หลับไปตอนเช้าตื่นมาก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมเช็คเอาท์เพราะเขารู้สึกว่าห้องเนี้ยมันรู้สึกไม่ดีอ่ะตั้งแต่เหยียบเข้าครั้งแรกเลยค่ะหลังจากเช็คเอาท์เรียบร้อยเขาก็ออกไปเที่ยวริมหาดกัน
อืม ครับ อืม
พร้อมทั้งเตรียมหาห้องที่ใหม่พักอีกหนึ่งคืน
ครับ
ซึ่งระหว่างการเดินทางพักผ่อนตามประสาแฟนกันเนี่ยคุณนาวเขาก็บอกว่าพี่เมื่อคืนน่ะพ่อหนูอาบน้ำเสร็จแต่ทำไมพี่หลับเร็วจัง
อืม
หนูก็อาบไม่นานนะหลังจากพี่หยิบไม้แขวนให้อาบแป๊บเดียวก็ออกมาแล้วอะ
อืม
แต่พี่หลับเรียกยังไงก็ไม่ตื่น
ครับ
เหนื่อยมากเลยเหรอเขาก็ผู้ชายเขาก็ถามว่าอะไรนะ
อืม
ใครหยิบไม้แขวนอะไร
ครับ
คุณนาวก็เล่าเหตุการณ์ให้แฟนฟังแฟนเขาก็ทำหน้างงแล้วบอกว่าพี่ไม่รู้เรื่อง
อา
พี่หลับตั้งแต่หนูเข้าห้องน้ำแล้ว
ครับ
มันรู้สึกเพลียและง่วงมาก พอหนูออกมาพี่ก็กะว่าพี่จะไปอาบต่อแต่เขาก็ไม่ได้ตื่นเลยจนถึงเช้านั่นแหละ
อืม
สรุปก็คือเกิดอะไรขึ้นใครหยิบไม้แขวนส่งให้เขา
ครับ คือเรื่องนี้มันจุดเริ่มต้นก็คือไปเจอที่พัก
อืมห้องสุดท้าย
ห้องสุดท้าย
ใช่ค่ะ
ตามสเต็ปก่อน
อืม
ส่วนไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในห้องพักมันมองได้สองสองแบบ
อืม
คือหนึ่งโดนแฟนแกง
อืม
แฟนอาจจะเป็นคนยื่นไม้แขวนเสื้อให้แหละ
ใช่
แต่แกง
อืม
อ่าหรือแฟนหลับจริง
อืม
แล้วมีบางสิ่งบางอย่างยื่นไม้แขวนเสื้อให้แทน
ค่ะ
ก็เป็นไปได้หมด
อืม
อ่านะครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ